สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 17 พฤษภา 2563 อันนี้กันมาเบิ่งกันผสมปูน ผสมปูน ผสมปูนจะเท จะคู่อันนี้เนาะ ขั้นตอนการเท ช่างสถาปนิก จากช่างสถาปนิกว่าซะ ทราย 10 ทราย 10 อะ
ปูนหนึ่งลูก
ปูนหนึ่งลูก
หิน 20
หิน 20
20 ถัง 20 ถัง
20 ถังเล็ก
แต่นี้ อันนี้ถังนี้
อันนี้ถังใหญ่
สองถังเท่ากับถัง
สองถังเท่ากับสองถังคู่อันนั้น
ระดับมันอยู่ขีดนี้
10 เป็นบ่ 10 ปูนหนึ่งลูก
ขึ้นอยู่กับปูนแต่ละยี่ห้อ
แต่ละยี่ห้อ ขึ้นอยู่กับปูนแต่ละยี่ห้อ 10 ถังเล็ก ถังใหญ่ ถังสีนะ เอาถึงอันที่มันเป็นยักษ์ๆ นะ เป็นรอยยักษ์ 10 อันนี้ใช้อยู่แล้วติ
PPI เขียว
ใช้อยู่แล้วอันนี้
เทจากนี่ไปบล็อก
นั้นเลย บล็อกนั้นเลย
บล็อกนี้ยังไม่ได้ระดับ
โอ้ ยังไม่ได้ระดับ เอาล็อกนี้ก่อนสิ
เดี๋ยวก็แต่งก่อน เอาที่มันง่ายก่อน
ไม่เอา รถขนดินนะ แป๊บๆ รถ พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ ยังบ่พอ หินจักถังบัดนี้ หิน
หิน 20
หิน 20
20 ถัง
20 ถัง
ผสม กลับไปกลับมาสองรอบ แช่น้ำสัก 10 นาที ตีปูน ช่วงนี้อากาศร้อน ทำ
อากาศร้อน
<laughs> เร็วไม่ได้
อากาศร้อนอบอ้าว
<laughs> ทำเร็วบ่ได้
ช้าๆค่อยทำ
อะไรกับบ่ทันอีก
เออ ค่อยทำช้าๆ
เททางเดินเฉยๆไม่ได้รับน้ำหนักก็ไม่ได้ใส่หินไม่ได้ใส่เหล็ก
เออบริษัทเล็กทางเดินธรรมดา ว่าถ้าข้างค่ะเลยบริษัทหนึ่งแตกเลยรถ10 ล้อมาเหยียบแตก
บ่ได้รับน้ำหนักอย่างนี้
เออรถ10 ล้อมาเหยียบเลย
อยู่ด้านข้างเดินข้างเดินนี่ซื่อ แล้วที่รับน้ำหนักก็ได้ใส่เหล็กใส่
เออ
ตะแกรงเลย
ใช้ตะแกรงสิ
อันนี้ทางเดินส่วนซื่อครับ
ถ้าอยู่ตะแกรงแล้วมันจะแน่นบ่
แม่น มันการปูนแตกร้าว
มัน จะบ่ร้าวบ่ มันจะไม่แตกไม่ร้าว
อันนี้ก็ รับระดับได้อยู่แต่ บ่เป็นหยัง
ถ้าระดับมันได้ติ
แต่แต่งปูนได้บ่แตกดินบ่ซุด
อืม
ดินมันถมหลายปีแล้วอยู่นี่
อืม
น้ำก็ประมาณ 3-4 ถัง 3 ถัง
ฮะ สามถัง
น้
น้ำบ่
ำผสม 4 ถัง โดยประมาณ ไม่ได้ตวง
ฮะ
คำนวณเหรอ
น้ำบ่
เสียไว้ก่อน
คำนวณแช่ไว้ก่อนแช่ไว้จากนาที
10 นาที
10 นาที
หาได้ใจฮ้อน ถ้าแช่ไว้โดนมันก็ตีปูนง่ายมันปูนนิ่ม
อืม อืมสนิมบ่
บ่แพ้แห้งฮะ
โอ้มันจะตีง่าย
ตีปูนง่าย
จะตีง่ายติ ถ้ามันเหนียวไหลมันก็ มัน
แพ้กำลัง
ใช้กำลัง
ใช้กำลัง
ถ้ามันเหลวเลย
เดียวก็
มันนานแห้ง นานแห้งบ่
มันบ่ได้คุณภาพ
เด้ออ๋อ
ปูนเดียว หินไปเพราะหิน
เหลวเกินไปติ
ปูนก็ไปเพราะปูนคนบ่เข้ากัน
อืม อืม
ต้องให้มันพอดี
แช่ไว้ก่อนสิ หินกระซิบไม่บอกหิน
อัน10ถัง
หินนะ
สูตรนี้10ถังสูตร
หินกระซิบบ่
กิน20
หิน20
ทราย10
ทราย10
ปูน1กระสอบ
ปูน1กระสอบ
พอดีได้กระบะนี่ก็ได้
กระบะนี่สิ ช่าง สถาปนิก สถาปนิก <laughs> สถาปนิกสิ ช่างสถาปนิก
ก็ทำ ตาม ข้างกระสอบแล้วตามปูนเขาบอกนะ
ตามบอกอะไรสิ
ตามตลาด
บ่หลายพอบ่น้ำนะ
มันบ่ค่อยสิครับมันบ่ขึ้น
เด้ โอ้มันสิซึมลงไปอยู่
เดี๋ยวมันขึ้น พอแล้วทำพอได้ถ้ามันแห้งมันเติมอีก แล้วก็เติมอีกนะ
โอ้ถ้ามันซึมลงไปมันแห้งจะเติมอีก
ได้พักผ่อนสัก5 นาที 10 นาที
พักผ่อนก่อนสิ อันนี้ให้สิให้อัน ให้เบิ่งอีกได้บัดนี้ ข้าเจ้าอันเทดิน เอกกำแพงเราเทดินมันจังบ่อันดินเจือนดินจานว่าซั่น มันจังบ่ออกนอก เอกกำแพงแล้วจังเทดินน่ะ ถ้าบ่เอกกำแพงมันก็จานก็ ไหลออกนอกพุ่นเลย นอกหนทางพุ่นเลย อันนี้เทดิน ใส่ ต้นไม้บ่ออกเบิดกันมันก็ห่มเลยเนาะ ต้นมะม่วงน่ะบ่ได้เอาออก ต้นผักติ้วก็บ่ได้เอาออกเอาออกแต่ต้นกล้วย อันนี้เพิ่นเอาดินลงไกลๆเนี่ย น้องสนั่นหวั่นไหว เฮาบ่ได้อันนั้น ก็เลยออกมาเบิ่งนะ เห็นเขาเจ้าขนดิน ปั้นอยู่ เขตอยู่ เฮ็ดดินสูงสูงกว่าทางน่ะเนาะ เวลาน้ำท่วมมันจังบ่ไหลเข้าไป โอ้ เข้ามาเลยพุ้น ทะลุเข้ามาเลย แต่ย้อนอันเนาะ หมากถั่วกับหมากสาลีนะ หม่องนะ คันแม่นว่ามันหดงามเลยแหละ แต่สิเสียดาย อันนี้มันน้ำบ่ฮอด บ่ได้หด มันก็เลยเหี่ยว หมากสาลีดอนนี้ มาใช้พื้นที่ข้างหลังนี่แหละ ผู้เดียว เข้ามาเตะโข โอ้ มันบ่ใช้พื้นที่อันนี้โดดบ่ได้เลย ใกล้กันนี่แหล้ว แบ่งปันกันนี่แหละ ถ้าไปแบบนี้มันก็เอาเข้าบ่ได้ เพราะว่ามันแคบ ได้ทางแคบ เส้นหัวให้ดอกพุ่นเลย รื้อแล้วจังบอกเด้ รื้อหัวออกแล้วจังได้บอกหั้นนะ เพื่อสิเต็มกันหลายรถผู้ใดนี่เนาะ มาเบิ่งอันนี้ผสมปูนต่อกันเลย น้ำในลานแห้งเลยติ มันซึมลงไปเนาะ
ช่างใจร้อน
ช่างใจร้อนอีกแล้ว ขามันซึมติ ช่างใจร้อน
ไม่รอให้ถึง 10 นาที
มื้อนี้ก็แดดฮ้อนหลาย ไปไสเฮาบ่ได้ เลาะแถวๆ ใกล้ๆ นี่ล่ะ ออกนอกบ่ได้ แดดหลาย ฮ้อน เหงื่อก็ไหลตลอดเลย ฮ้อนฮ้อนแดด เหงื่อไหลตลอด ต้นไม้ต้นตอกจนเหี่ยวแห้งเบิด ฝนกายเฮ้ย เมื่อคืนนี่ฝนกาย ฝนไปตกทางอื่น บ่ตกทางดอนทอยเลย
มีแล้วปูน
ไม่ตกดอนทอยเลย ไปตกที่อื่น อะไรก็
รอดเมื่อคืน
ฮะ
เทปูนรอด รอดปูนบ่
เทปูนอันรอดติ ถ้าแม่นมากะปูนกะบ่แห้งเลยติ
ว้าย เทมา
เทใหม่เลย สร้างว่าอัน ถ้าแม่นอันฝนมามันสิได้เทใหม่ ข้างทางนั้นเนาะ ข้างทางอันที่เทน่ะ เดี๋ยวมันสิได้เทใหม่ซะ สร้างกันดิ สถาปนิกเนี่ย อันนี้ นึกเอาจะเฮ็ดหยังติ <laughs> สถาปนิก นึกเอา อยากทำอะไรก็นึกเอา แล้วก็ลงมือทำดิ <laughs> สถาปนิก เดี๋ยวสถาปนิกสิออกแบบอันทางเดินว่าซั่น เพิ่นสิมีหยังมาเรียงๆ ให้เบิ่งติ สถาปนิก จัดสวนติ จัดสวนข้างบ้านติ สถาปนิก นึกเอา อยากทำอะไรก็ทำเอาติ
ใส่แล้วเนี่ย มีปูนได้ก็ใส่แล้ว
บ่ ผสมอันนี้ได้แล้วก็เอาหินลงบ่ เอาหินลงบ่บัดนี้ หินลง อันนี้ 20 20 ว่าซั่น หิน 20 ถัง แล้วบ่มื้อนี้
เอาแค่นี้นะ เดี๋ยวเอาสามห้องนะ
สามห้อง
นี่ตัวบ้านนี่ ที่อื่นฝั่งนั้น
บ่ได้ตีไม้ห้องติ บ่ได้ตีไม้กั้นบ่ เอาไม้กั้นนะ
บ่กั้น
บ่กั้น
แต่งสโลปเอา
กั้นบ่ให้มันไหลหนี
มีอยู่
ฮะ
กั้นอยู่
กั้นให้มันไหล บ่ให้มันไหลหนี
กั้นให้มันอันนี้อยู่
ฮะ
แต่ยังบ่เอามา มีมากั้นอยู่
ฮ้อนขนาดนั้น ขนาดอยู่ฮ่มนี่ เหงื่อไหลไคลย้อยเลย ร้อนตับแตก
สอง
แล้วเท่าใดละ10ฮะ10แล้วบ่10แล้วบ่
12เหรอ
12เต็มอันนี้บ่เต็มอันนี้บ่ เต็มกะละมังนี่บ่
เกือบเต็ม
ลูกหนึ่งได้หลายเลยเนาะ ทั้งหินทั้งทราย
ใส่หินเยอะๆ
มันจะแน่นบ่
อืม
ใส่หินเยอะๆจะแน่นสิ
สี่
ใส่หินเยอะๆจะแน่น
สี่
14อีกหกบ่ เขาว่าเอาซาว อีกหกคู่หกถัง ถังปูน เอาน้ำใส่อีกบ่
พอแล้ว
พอละ เอาแต่หินมาใส่เลยสิ
น้ำพอแล้วมันข้นแล้ว ใส่หิน ง่ายเลย
รถเต็มวุ่นวุ่นวุ่น
พอดีมาฮอดเฮือนมาถ่ายมาหายถ่ายอยู่ไกลเฮือนติ18อะไรแบบนี้
18แล้ว
18คู่แล้ว อีกสองคู่ อีกสองคู่ก็ครบแล้ว
พอแล้วพอแล้วก็ได้
ฮะ
พอแล้ว
18แล้วติ
เออ พอบ่ใส่หลายมัน ติดยาก สามสู
มันเป็นหยังมันแข็งวะ
คือลายกันตักยาก
ปูนลายมันตั้งยาก
มันปาดยาก
มันบ่เหลวติ
พอสมควรแล้ว
ปลา แห้งจนผงใส่เฮา มันกัดอยู่บ่
กัดแล้วทำ
ฮะ
กัดมันได้ครับ
กัด
รีบล้างแล้ว ผู้แพ้แพ้เลย
บ่แพ้อะไร แพ้ปูนอยู่เลยนะ
แพ้
ไม่ไหน มีการมาเอิ้นใส่อีก
ยาพูน
คนละยาว
ขับรถบอกยาให้โหยไก่
บ่
เขาบอกคอยมายาคอยพุ่น
บ่เอาพี่กะยาได้ เอาคุณกะยาบ่ โอ้คือหลายยาแท้ เกิดพร้อมกันอยู่บ่ ทุกคน คนละรุ่น
ไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันจิ
เนี่ยได้เกิดวานนี่ยา
ยานะบ่
แล้วโหยไก่หัว
เกิดหลายดีได้
โอ้ยน้องกว่าตั้งหลายปีเนาะ
บ่
สิไล่เลี่ยจังได
ไก่
ไก่ก็
แสดงว่ามักขนาดซื้อยานี่
ประมาณ40เนี่ย
มักขนาดยานี่
กูนี่40น้องมัน30กว่า
ซื้อยานี่หลายคนเด้ ผู้นั้นก็ยาผู้นี้ก็ยานะ มาเลยที่ในช่างใหญ่
คำนวณเอาครับ
อันนี้หนึ่งลูก หนึ่งลูกผ่านไป ลูกหนึ่งได้ห้องหนึ่งบ่
ประมาณนี้แหละ
เอาให้เบิ่งเอามันเบิดรู้กันได
ว่าสำไรบ่
บ่ฮอด
เขาเอ็ดนากับบ่ฮอดเนาะ
บ่ฮอดของมัน
เอ็ดนากับบ่ฮอดได้หรอ
ลูกครึ่ง อันนี้มันกว้างเลย
กวางฮอดสายคารินบ่
นี่เลย ตา สายคาริน
สายคารินพอดีเยอะ พอดีสายคาริน พอดีสายคารินเถอะ พอดีมันบดินบ่โค้งใส่อันข้างๆเนาะ ดินก็บ่โค้งใส่ข้างอันฝาบ้าน ผ่านไปเรื่อยๆ อีกหน่อยก็หมดพื้นที่แล้ว หน่อยก็เบิดพื้นที่ก็ ตับไปเรื่อยๆถ้ามันดับนี่มันจะเบิดพื้นที่แล้วมันก็ ตับไปเลย มันก็ผ่าน บางเทื่อเขายังบ่สรุปเลย ถ่ายไปถ่ายไปแล้วลืมเบิ่งนะ วันนี้ถ่ายไปถ่ายไป พื้นที่คุณเหลือน้อยฉันดับปั๊บไป
มัน memory มันหลายเกินพี่
เออมันเต็ม ถ่ายไปแล้วลืมลบนะ ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย พอดีรักนั่นก็แน่นเลยนะ รักอันนั้น รักก๊อกน้ำ
โอ้สว่าง
โอ้เย็นขนาดวันนี้ลมพัดเย็น โอ้ ได้การลมพัดเย็นแล้ว หลังจากที่อันฮ้อนมาตั้งโดน ร้อนตับแตก ร้อนจริงๆ ขนาดเบิดเดือนเมษายังฮ้อนอยู่เลย ฮ้อนหลาย เอาไว้อันเวทีเราเหยียบเนาะมันจะบ่ลื่นเนาะ มันมีเม็ดหินอันเหยียบนะ มันเรียบหลายผันลื่นเลยเนาะ
ต้องพูดน้ำ
อันนี้ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง เขาเอิ้นลูกดิ เขาเอิ้นลูกหนึ่งลูก ปูนหนึ่งลูก ทราย10หิน20
นะ ไป มาฟังดูนี่ ไอ้ด้าหน้าบัก
ก็ตีเขาแล้วเนี่ยฮะ ลูกหนึ่งผ่านไปสิ
เกือบได้หง
เกือบได้ห้องเนาะ เกือบฮอดอันนั้น เกือบได้ห้องหนึ่ง ห้องยาวเห็นเนาะ มันเป็นห้องยาว อันนี้ลูกหนึ่งผ่านไป สร้างจำเป็นติ สร้างสถาปนิก สร้างจำเป็นช่วงโควิด มาทำงานอยู่บ้าน ได้งานและอยู่บ้าน คันบ่ช่วงโควิดก็ย่านบ่ได้เนาะ จะเลื่อนไปเต็กอยู่เนาะ อันนี้คือลูกหนึ่งนะคะ ผ่านไปค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกที่สอง ลูกแรกอันนี้ เกือบห้องหนึ่งติ เกือบได้ห้อง บ่ได้ เกือบได้ห้อง คลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า มีหยังกะสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ อันนี้คือรอบๆ บ้าน รอบๆ เมือง รอบๆ บ้านดอน ดอนทอยของเรามีอะไรบ้าง ก็จะถ่ายให้เบิ่งค่ะ ฝนตกฟ้าฮ้องแดดออก เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตกกล้า ตลาดโคกระบือ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า